นักการเมืองที่ทุจริตคดโกง จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงเด็ดขาด โดยการตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ให้นักการเมืองเหล่านั้นดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต นอกจากนี้คดีต่างๆยังไม่มีอายุความสำหรับนักการเมืองที่ทุจริตคดโกง หลบหนีคดีอาญาไปเสวยสุขยังต่างประเทศ ท่านประธานครับ จะเป็นด้วยกลไกสองประการนี้ของรัฐธรรมนูญนี้หรือเปล่า คือศาลองค์กรอิสระ และมาตรการป้องกันนักการเมืองที่ทุจริตคดโกง ที่เข้มงวดเด็ดขาด กลไกนี้หรือเปล่าที่พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการ หากมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะเปิดโอกาสทำให้นักการเมืองที่ทุจริตคดโกง เข้ามามีบทบาทในการบริหารประเทศได้อีกครั้งหนึ่งพรรคเพื่อไทยต้องการเป็นรัฐบาล มีภารกิจเร่งด่วนสำคัญที่จะต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับนักการเมืองที่ทุจริตคดโกง มากกว่าการต้องการเป็นรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศ เพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน นอกจากนี้การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ยังไปสอดคล้องกับความต้องการของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ที่ต้องการจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทุกหมวด ทุกมาตรา ไม่เว้นแม้แต่การแก้ไขความเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวของประเทศไทยที่จะแบ่งแยกไม่ได้ ไม่เว้นแม้แต่หมวดคุ้มครองสถานะขององค์พระมหากษัตริย์ ให้ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้